Modern 9 TV ร่วมกับ GTR Multimedia เสนอ
สนับสนุนโดย AIS การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เวลา 10โมงครึ่งทุกวันศุกร์กับรายการ All Style สบายสบายวันศุกร์กับทุกเรื่องทุกสไตล์ที่เราได้คัดสรรเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชม ว่าแต่วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะพี่ก๊อต
เราจะพาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักกับมวยไทยแบบโบราณที่เรียกว่ามวยไชยา นะคะอยากรู้จักแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อยากแล้วค่ะ
ใช่ค่ะที่บ้านช่างไทยเนี่ยนะคะก็ยังคงรูปแบบการเรียนการสอนมวยไชยาเนี่ยนะคะตามแบบฉบับครูบาอาจารย์ดั้งเดิมเลย
อืม
น่าสนุกไหม
โอ้โห
เอานะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตามเราสองคนนะคะไปหมัดหมัดมวยมวยกันค่ะ
ช่วง All Style
ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของบ้านช่างไทยนะคะศิลปะและมวยไชยาอยู่กับครูเล็กค่ะกิจดากรสดประเสริฐสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณเล็กค่ะบ้านช่างไทยเนี่ยค่ะตั้งขึ้นมาได้อย่างไรคะ
ก็ พอผมทำงานอยู่ใช่ไหมฮะผมก็คิดว่าเราน่าจะ ทำสถานที่ที่เป็นสถานที่รวบรวมผลงานแล้วก็ทั้ง
อืม
เปิดสอนด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์
อืม
ครบวงจร
ค่ะ
แรกที่เปิดนะก็มี
ค่ะ
ค่ะ
ศิลปะต่างๆทำหุ่นกระบอกมีเขียนรูปแล้วก็มีสอนวาดเส้นสีน้ำ
อ๋อ วาดภาพอย่างงี้ อืม ค่ะ
ค่ะ
จิตรกรรมไทยลายไทย
ค่ะ
อืม
แล้วก็สอนศิลปะเด็ก
แล้วอยู่ดีๆมาเป็นมวยได้ยังไงคะ
อืม
ก็คือว่ามีรายการ ITV Variety ถือว่าเป็น
ค่ะ
ค่ะ
รายการที่ทำให้ <laughs> คนรู้จักผมในด้านมวยก็คือว่าเข้ามาถาม
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง ผมเขียนรูปมวยเนี่ยต้องไปถามสอบถาม คุณครูท่านใดหรือว่าปรมาจารย์ใดหรือเปล่าผมก็บอกว่าเผอิญผมโชคดี
ค่ะ
ค่ะ
เรียนมา
ค่ะ
อืมอืม
เขาก็ถ่ายทำจอใหญ่ออกไป
ค่ะ
ค่ะ
คนก็มาเรียนง่ายตอนนั้นจนตอนนี้
อืม ค่ะ
ก็เลยสอนอีกอย่างนึงคือมวยไชยา
คือมวยไชยาซึ่งก็โด่งดัง
ครับ
ค่ะ
สำหรับบ้านช่างไทยแหละตอนนั้นจนถึงตอนนี้กี่ปีแล้วคะคุณเล็ก
ครับ 16 ปีครับ
16ปี
ครับผมไม่เคยคิดเป็นครูนะผม
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าเราเป็นนักเรียนเราสอนพยายามนึกถึงครูบาอาจารย์สอนไม่ให้ผิด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พออายุ21ท่านปรมาจารย์เสียนะ
อืม
โอ้ว่างครูเลยไปงานศพท่านปรมาจารย์ก็ไปเห็น คนหนึ่งอายุมากแล้วอธิบายเรื่องมวยเรื่องอะไรอยู่แล้วก็โอ้โหคนนี้เก่งนะ
อืม อืม
แล้วก็พูดถึงอาจารย์ด้วยเราก็เอ๊ะใครถามรุ่นพี่อ๋อนี่ครูทองหล่อยาและเป็นลูกศิษย์รักท่านปรมาจารย์
ลูกศิษย์ อ๋อ
ค่ะ
อันนี้พออายุ24 ปีเราไปเขียนยันตามตัวนักมวยที่เขามาลำโชว์
ค่ะ
จากสกลนครที่สยามสมาคม
ค่ะ อืม
ค่ะ
เขียนเขียนเขียนก็เอ๊ะเหลือบไปเห็นคุณครูทองหล่อยาและกำลังพันมืออยู่
อืม จำได้
อืม
จำได้นี่โอ้โหรีบเขียนให้เสร็จ
เออ <chuckles>
<laughs> รีบเขียนให้เสร็จ
จะเข้าไปคุยหน่อยแล้ว
ค่ะ
รีบเขียนให้เสร็จพอเสร็จปั๊บรีบวางรีบไปถึงว่าคุณสวัสดีครับคุณครูทองหล่อยาและใช่ไหม
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เอ้าเธอใครล่ะ
เออ
ผมเป็นลูกศิษย์ท่านปรมาจารย์เขตศรียาภัยไหนจดมวยให้ดูซิผมจดปั๊บท่านกระโดดก่อนเลยโอ้ใช่ใช่ใช่เธอเป็นลูกศิษย์ท่านปรมาจารย์
อ๋อจะ ท่านรู้
ใช่
ของเรา
เลยเหรอคะคุณเล็ก
แน่นอน
รู้ครับจดมวยก็รู้เลย
อ๋อ
ค่ะ
พอเราอธิบายปั๊บท่านก็ เธอมีวัตถุประสงค์อะไรผมอยากจะมาเรียนกันต่อเธอเรียกครูว่าพี่บอกผมเรียกว่าครูดีกว่าผมจะเรียน
เออๆ อืม เขาเรียกว่า
ค่ะ
ต่อ
อ๋อ
ก็ถาม
ค่ะ
อันแรกถามคือสงสัยหมัดแยบป้องกันยังไง
เออ
ถ้าบอกเธอแยบครูไม่ได้แยบแล้วก็ต่อยแขนผมเนี่ยปั้งปั้งสลับมาที่ปากปากแตกเลย
เออๆแต่ว่า
อ๋อ
ชอบก็เรียนตั้งแต่ท่านตั้งแต่ 24 ถึง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
39ครูเสียอีกก็เลยทดแทนพระคุณต่อ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์สองท่านก็สอนต่อมาจน
สอนต่อ
อ๋
ทุกวันนี้ครับ
มา
อ
ทีนี้เราสงสัยแหละมวยเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบไหมคะคุณเล็ก
ค่ะ
ครับ
และที่ของคุณเล็กที่กำลังสอนอยู่นี่คือเขาเรียกว่ามวยไชยาไหม
ค่ะ
จริงๆแล้วนะมวยเนี่ยคือศิลปะ
อืม
ค่ะ
มันจะต้องมีรูปแบบเดียวกันคือป้องกันตัวก่อน
อืม
ค่ะ
นะตอบโต้ทีหลังติดตามซ้ำเติมต่อไป
ค่ะ
และมันมีสายของมันเหมือนภาษาไวยากรณ์เดียวกัน
ค่ะ
ไชยาเป็นมวยมาจากกรุงเทพ
อืม
มาผมเล่านิดนึงนะ
ค่ะ
ค่ะ
มาจากพ่อท่านมา ซึ่งท่านเป็นทหารเอกในกรุงรัตนโกสินทร์
อืม ค่ะ
ค่ะ
พอเบื่อการรบเบื่อการเมือง
เออ
ก็บวชพอบวชก็ทุดงไปทางใต้
ค่ะ
อืม
ไปปักกฎอยู่ทุ่งหนึ่ง
ค่ะ
ท่านก็ไปสอนมวยที่นั่นสอนเจ้าเมืองไชยา
ค่ะ
เจ้าเมืองไชยาท่านพระยาวจีสัตยรักษ์
อืมค่ะ
ค่ะ
ขำศรีอภัย พอเรียนจากพ่อท่านมาก็สอนต่อชาวบ้านแล้วก็สอนลูก
ก็สืบต่อกันมาอืม
ลูกคนสุดท้องคือท่านปรมาจารย์เขตศรีอภัย
ค่ะ
อ๋อ
เรียนจากคุณพ่อ
ค่ะ
ก็เรียนต่ออีก 12 ครูเป็น13
ค่ะ
ครูก็ถ่ายทอดถึงพวก
อืม
ค่ะก็สอนกันต่อไป
เราเนี่ย
อืมๆ
เรื่อยๆนะคะ
มวยไชยาเนี่ยนะ หรือมวยต่างๆเนี่ยมันต่างกันที่การจดมวย
การจดมวยอา
การจดมวยอย่างของท่านปรมาจารย์กิมเจ๋งจดอย่างนี้
ค่ะ
อย่างงี้นะคะ
จดอย่างนี้ตรงอุณาโลมแล้วจดอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
หมัดท่านจะลงอย่างนี้นิดนึงเพื่อให้มองได้ เห็นไหมฮะ
อ๋อค่ะ
มองคู่ต่อสู้ได้
อย่างไชยาจะจดอย่างนี้
ค่ะ
หมัดจะตรงหางตาหมัดตรงหางตาอย่างนี้ตรงนี้หมัดนี้อยู่
อ๋อ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งหมัดนี้อยู่นี่ไม่บังนะไม่บังนี้นะ
ค่ะ อา
หมัดอยู่อย่างนี้นะ
ค่ะ
มองสองตาไปทางนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
นี่คือท่าจดมวย
ของอีสานอย่างนี้
อืมอืม
ขาตึงขาตึงอย่างนี้ของ
ค่ะ
อืม
อีสานของครูตันกี้อย่างนี้ ครูตันกี้อย่างนี้ใช่ไหมคือ
อ๋อ
ค่ะ
งั้น
เหมือนภาษาเชียงใหม่พูดอย่างไรที่
ถ้าสายไหนถ้าสายไหนนี่เขาจะดูออกใช่ไหมถ้าโดยที่ท่าจดมวยเนี่ยคุณเล็กอ๋อ
เขาดูออกเขาดูออกแต่ไวยากรณ์เดียวกันคือต้อง
เชื่อนะคะ
ค่ะ
ป้องกันให้เขาเจ็บ
ค่ะ
ป้องกันอืม
อืม
สมัยก่อนเนี่ยคนชกเรามาแรงๆเนี่ย หมัดคุณหนักแบบหนักเป็นกิโลเลยชกมานี่หนักมาก โป๊ะ ยกศอกรับโอ้โหใครเจ็บผมถามหน่อย
คนชม
คนชกเจ็บเตะมาอย่างนี้เอาศอกรับ
เออ
ค่ะ
ใครเจ็บไม่พูดถึงคะแนนนะ
นั่นน่ะสิ
อืม
ใครเจ็บ
เอาใครเจ็บ
คนเตะเจ็บ
อ๋อ ค่ะป้องกันและ
พร้อมตอบโต้ในขณะเดียวกันโดยที่คู่ต่อสู้ไม่รู้
ตอบในขณะเดียวกันตอบโต้
ค่ะ
อ๋อ
เขาคิดว่าเขาเจ็บด้วยการชกพลาดมาโดนศอกเราเปล่า
อ๋ออ๋อ อืม
เราตอบด้วยวิชาของเรา
อืมเออโอ้อยากรู้แล้วอยาก
ค่ะ ใช่นะคะฟังมาเยอะแล้วอยากลองแล้วนะคะ
อย่างเราผู้หญิง อยากฝึกมาฝึกได้ไหมคุณเล็กผู้หญิงเนี่ย
ได้ครับวันนี้ไม่มีผู้หญิงไงรอบ
อืม
ค่ะ
บ่าย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ารอบเย็นมีผู้หญิง
อ๋อเอาพื้นฐานก่อนเลยนะ
อืม
ครับ
ได้มาเลยไหมคะ
โอเค
พื้นฐานคืออย่างเมื่อกี้พื้นฐานปั้นหมัดพันแขนพันหมัด
ค่ะ
อ่า
ได้
ร่างรูปลงมาในตัวเราเรื่องมวยร่างลงไปจนกว่าจะชัดเจน
ค่ะเออ ร่างรูปไปในตัวเรา
ค่ะ
ร่างทุกวี่ทุกวันที่มาเรียนจนกว่าจะชัดขึ้นเป็นลำต้น
เออ
อืม
คือเป็นลำต้นแตกกิ่งแตกดอกออกอะไรต่างๆไป
อืม อ่า
เป็นศิลปะจริงๆนะคะ
อ่า ได้ค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูเราสองคนกับปักหมัดมือมวยค่ะ